จะรู้ทันทีแล้วว่าถ้าเราฝืนกฎธรรมชาติที่พระเจ้าได้กำหนดเอาไว้ ครับร่างกายเราจะเกิดอาการปั่นป่วนอาจจะไม่สบายหรืออาจจะถึงตายได้ แต่ที่ร่างกายเราเป็นปกติสุขอยู่ได้นี่ก็เพราะว่า อวัยวะทุกชิ้นในร่างกายของเรา ปฏิบัติตามกฎของพระผู้สร้าง โดยไม่ฝ่าฝืน ความสงบหรือความเป็นปกติสุขที่เกิดขึ้นจากการที่อวัยวะนับร้อยชิ้น ในร่างกายของเรา ยอมปฏิบัติตามกฎของพระเจ้าโดยไม่ฝ่าฝืนเนี่ยเราเรียกว่าภาวะอิสลาม สิ่งใดก็แล้วแต่ที่ยอมจำนนต่อกฎระเบียบของพระเจ้าเนี่ยเราก็เรียกว่ามุสลิมเพราะฉะนั้น ทั้งวัตถุทั้งหลายทั้งคนและก็สัตว์เนี่ย เป็นมุสลิมไปหมดเรียบร้อยแล้ว โดยทางร่างกายโดยทางกายภาพ นะครับเพราะว่ามันไม่ฝ่าฝืน แต่ว่ามนุษย์แตกต่างไปจาก สรรพสิ่งวัตถุต่างๆรวมทั้งสัตว์ก็ตรงที่ว่า มนุษย์มีสติปัญญา นะครับมีสมอง มีสติปัญญาสัตว์ก็มีสมองแต่ไม่มีสติปัญญา ดังนั้นสติปัญญาเนี่ยจึงเป็นของขวัญชิ้นเลิศที่พระผู้สร้างมนุษย์เนี่ยได้ประทานให้แก่มนุษย์และทำให้มนุษย์แตกต่างไปจากสัตว์ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่บรรดาสัตว์ทั้งหลายไม่มีแต่มนุษย์มีและทำให้มนุษย์แตกต่างไปจากสัตว์ นั่นก็คือ เสรีภาพในการจะเลือกหรือว่าเจตนารมณ์เสรีซึ่งสัตว์ทั้งหลายไม่มี ดังนั้นแพะแกะวัวควายนะครับจึงต้องกินพืชกินหญ้ากินใบไม้ไปจนกระทั่งตาย ไม่มีสิทธิ์จะมาเลือกกินไก่ย่าง KFC เนื้อย่างน้ำตก นะครับต้องกินไปอย่างนั้นผิดกับมนุษย์เรา นะครับ มีอาหารมากมายนับพันนับหมื่นอย่างวางอยู่ข้างหน้า พระผู้เจ้าประทานมาให้เราได้บริโภคได้กินได้ใช้ แต่ว่าพระองค์บอกว่าในบรรดาที่ พระองค์ประทานมาให้เนี่ยมีอยู่เพียงไม่กี่อย่างนะ 7-8 อย่างขออย่ากินได้ไหม ไม่กินก็ไม่ตายกินไปก็ไม่มีประโยชน์จะเกิดโทษด้วยซ้ำไปขออย่ากิน อย่างเช่นเลือดเนี่ย เนื้อหมูเนี่ย เนื้อของสัตว์ที่มีเขี้ยวเช่นเนื้องูเนื้อจระเข้ ไม่มีความจำเป็นที่เราไปกินมันไม่ต้องไปกินไม่กินก็ไม่ตายขอได้ไหม ขอแล้วก็ ขึ้นอยู่กับมนุษย์เองใช้สติปัญญาตึกตองแล้วทำด้วยความสมัครใจ ถ้าใครทำ ด้วยความสมัครใจ ตามคำสั่งของพระพุทธเจ้าด้วยความเชื่อในพระองค์ คนนั้นก็เป็นมุสลิม ด้วยการยอมรับโดยสติปัญญาและจิตใจหลังจากที่ร่างกายเขาเป็นไปหมดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นเป็นมุสลิมจึงเริ่มต้นด้วยการใช้สติปัญญาเลือกที่จะเชื่อพระเจ้าและปฏิบัติตามพระองค์ ด้วยเหตุผลนี้นะครับอิสลามจึงถือว่า เด็กทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ไม่ว่าจะในครอบครัวศาสนิกใดก็แล้วแต่ หากว่าเด็กเหล่านั้นนะครับเสียชีวิตลงก่อนถึงวัยผู้ใหญ่ วัยผู้ใหญ่ตามหลักการอิสลามเริ่มต้นตรงไหนครับ เริ่มต้นตรงที่เด็กผู้ชาย เริ่มมีความรู้สึกทางเพศ นะครับ ซึ่งจะสังเกตได้จากการฝันเปียก ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ อายุ 14-15 ถึงจะเริ่มมีความรู้สึกกันเพราะว่ามันไม่มีสิ่งเย้ายวน เยอะแยะเหมือนอย่างในปัจจุบันนี้ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ12 13มันก็ป้ามันก็ข่มขืนกันละ ความเป็นผู้ใหญ่มันก็เร็วขึ้นจะต้องรับโทษเร็วขึ้น ส่วนเด็กผู้หญิงเนี่ย ก็เริ่ม ตรงที่เริ่มมีประจำเดือน เมื่อพ้นวัยเด็กเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เนี่ย ก็ต้องถือว่า มีหน้าที่ต้องปฏิบัติศาสนกิจและก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของบาปบุญคุณโทษแหละ นะครับแต่ถ้าหากว่าเด็กคนใดเสียชีวิตก่อนถึงวัยผู้ใหญ่ตามหลักศาสนาอิสลามถือว่า เด็กเหล่านั้น ไม่ต้องรับผิดชอบต่อบาปบุญคุณโทษ เมื่อไม่ต้องรับผิดชอบต่อบาปบุญคุณโทษนะครับพระเจ้าไม่เอาบาปเพราะสติปัญญายังไม่ถึง นะครับ ก็ไม่ต้องถูกลงโทษ โลกหลังความตาย มันมีอยู่สองที่เท่านั้นเองก็คือนรกกับสวรรค์ เมื่อพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของนรกเจ้าของสวรรค์บอกว่า พระองค์ไม่เอาโทษก็ไม่ต้องตกนรก เมื่อไม่ต้องตกนรกมันไปอยู่ที่ไหน ก็ไปอยู่สวรรค์ สวรรค์ที่พ่อแม่ทุกคนเนี่ยนะครับรวมทั้งเราเนี่ยอยากจะให้ลูกของเราเนี่ยไปได้อยู่ ถึงแม้ว่าขาของเราเนี่ยอยู่ ข้างหนึ่งอยู่ปากเหวนรกเนี่ยแต่ถ้าเห็นลูกของเราอยู่ในสวรรค์เราก็ดีใจแล้ว ลูกเราได้ดีได้ดี ก็ดีใจ นะครับ ทีนี้อย่างพวกเราเนี่ย ที่นั่งอยู่ณที่นี้เนี่ย มันเลยวัยเด็กมาละ โอกาสจะเข้าสวรรค์ฟรีๆขอโทษครับไม่มี จริงๆเพราะฉะนั้นจริงๆต้องตะเกียกตะกายหาทางกันเอาไง นะครับแล้ววิทยาศาสตร์มันก็ไม่บอกหรอกว่าทางไปสวรรค์จะเป็นยังไง มีแต่ศาสนาเท่านั้นแหละครับที่เป็นทาง จะไปสู่สวรรค์และศาสนาก็มาบอกว่าทางนี้ ชัดเจนไปเลยเดินตรงไป นะครับ จะเข้าสวรรค์ฟรีๆได้ก็อีกแบบนึงนะครับก็มีหนทางของทางเหมือนกันก็คือต้องบ้าซะ เพราะว่าคนบ้าเนี่ย ศาลยังไม่เอาโทษเลย นะครับพระเจ้าก็ไม่เอาโทษ แต่ปัญหาคือว่าเราจะบ้าไหมล่ะ แต่เมื่อเราไม่ต้องการจะเข้าสวรรค์แบบคนบ้าๆเราอยากเข้าสวรรค์แบบคนดีๆก็ต้อง เลือกทางเดินเอา นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องตัดสินใจเลือกเอา เราเลือกเกิดไม่ได้นะครับ แต่ว่า เราสามารถที่จะเลือกได้ และในฐานะที่เรามีสติปัญญา และเรามีเสรีภาพในการจะเลือกเนี่ยเราต้องตัดสินใจเพราะว่า ชีวิตเป็นของเรา ชีวิตเป็นของเรา และชีวิตของเราไม่ได้จบลงตรงความตายผมเน้นแล้วเน้นอีก ตรงความตายนั้นเป็นจุดเริ่มต้น ไปสู่ชีวิตที่แท้จริงซึ่งเป็นชีวิตอันนิรันดร์และชีวิตหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการกระทำของเราขณะที่อยู่ในโลกนี้ ดังนั้นขณะที่อยู่บนโลกนี้เนี่ย ขณะที่ยังหายใจอยู่เนี่ย เรายังมีโอกาสเลือก ศึกษาแล้วเลือกซะ นะครับเพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราและเราต้องรับผิดชอบนะครับ